I hope that's romantic all my life, surrounded by couples all the time. I guess I should take it as a sign. I'm feeling
สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องส้มดวงเฮงอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องส้มจะพามาดูหวยส้ม 10 นาทีนะคะ ย้ำว่า 10 นาทีนะ ปกติน้องส้มจะทำหวยส้ม 5 นาทีนะ หวยส้ม 10 นาที สูตรของพิกัดล่างนะคะ โดยสูตรที่น้องส้มจะใช้ก็คือร้อยบนบวกหน่วยบนอ่ะ มาดูกันว่าสูตรนี้จะเข้ารัวๆเหมือนที่ผ่านมาไหมนะ มองเห็นไหมเอ่ย โอเคนะคะ อย่างรอบนี้นะคะ รอบที่ 87 นะคะ น้องส้มเอาร้อยบนนะคะร้อยบนบวกกับหน่วยบนก็คือ9บวก5นะคะ9บวก5เป็น 14 เลขที่เราจะแทงนะคะ ถ้าเราบวกได้ 14 เราเอาหลักหน่วยมาแทงนะคะ ก็คือ 4 5 6 นะคะ เลขที่ออกคือ 65 นะคะ 65 เด้งนะคะรอบนี้ไปต่อนะคะ เราเอารอบที่ 88 มาคำนวณเพื่อไปแทงรอบที่ 89 นะคะร้อยบน 3 บวกหน่วยบนคือ 4 นะคะ 3 บวก 4 นะคะ เป็น 7 เลขที่จะแทงก็คือ 7 8 9 นะคะ ไปดูกันเลขที่ออกคือ 28 นะคะ 8 เข้านะคะ ไปต่อค่ะ6บวก8เป็นเท่าไหร่คะ6บวก8เป็น 14 14 เลขที่จะแทงก็คือ 4 5 6เลขที่ออก 76 นะคะ 76 6 เข้านะคะ ไปต่อค่ะ2บวก2 2บวก2เป็น 4 นะคะ2บวก2เป็น 4 เลขที่จะแทงก็คือ 4 5 6เลขที่ออกคือ 4 3 นะคะ ไปต่ออีก0บวก5นะคะ0บวก5เป็น 5 เลขที่จะแทงก็คือ 5 6 7 นะคะ แทง 5 6 7 เลขที่ออกคือ 8 6 นะคะ 6 เข้า อ่ะ มาดูกันต่ออีกสักรอบนะคะ 9บวก5 9บวก5เท่ากับ14นะคะ เลขที่จะแทงก็คือ4 5 6นะคะ4 5 6เลขที่ออกคือ03ไม่เข้าทบค่ะ ทบเลย รอบต่อไปนะคะ ออกอะไรคะ ออก40ทบสำเร็จนะคะ ซึ่งน้องส้มจะบอกว่าสูตรนี้นี่น้องส้ม เข้ารัวๆเล่นรัวๆแล้วก็ถอนมาแล้วนะคะสำหรับสูตร พิกัดล่างของหวยส้ม10นาทีนะย้ำว่า10นาทีนะคะคือสูตรร้อยบนบวกหน่วยบนเอาไปแทงล่างนะคะ สำหรับวันนี้น้องส้มก็ขอแบ่งปันสูตรนี้แล้วก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนรวยๆๆนะคะขอบคุณค่ะ